การย้ายไฟล์จะมีไฟล์อยู่ไฟล์เดียวในโฟลเดอร์ต่างๆนะคะ แต่กรณีที่เราต้องการ add shortcut หรือต้องการให้มีไฟล์นี้อยู่ในหลายๆโฟลเดอร์ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เช่น เราต้องการย้ายคะแนนนักเรียนห้อง 6/4 ไปไว้ทั้งโฟลเดอร์ Classroom และรายงานประจำปี ทำได้โดยการคลิกขวาที่ไฟล์คะแนนนักเรียนตรงนี้นะคะ จากนั้นเลือกเพิ่มทางลัดไปยัง Drive ค่ะ ที่ Drive ของฉัน เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการเพิ่มทางลัดค่ะ เช่นโฟลเดอร์ Classroom กดเพิ่มทางลัดนะคะ และต้องการให้มีไฟล์นี้อยู่ในรายงานประจำปีด้วย กดเพิ่มทางลัดไปยัง Drive เลือกที่โฟลเดอร์รายงานประจำปีค่ะ แต่โฟลเดอร์รายงานประจำปีเป็นโฟลเดอร์แชร์ การเพิ่มทางลัดนี้จะเป็นการแชร์ไฟล์ไปด้วยเลยค่ะ เข้ามาดูในทั้งสองโฟลเดอร์นะคะ จะเห็นว่าในโฟลเดอร์ Classroom มีคะแนนนักเรียนห้อง 6/4 ในโฟลเดอร์รายงานประจำปีก็เช่นเดียวกัน ก็จะมีคะแนนนักเรียนห้อง 6/4 อยู่ด้วยค่ะ ซึ่งเมื่อดับเบิลคลิกเข้าไปในคะแนนนักเรียน ระบบจะลิงก์ไปถึงไฟล์ต้นฉบับนะคะ เวลาแก้ไขข้อมูล ไฟล์นี้จะส่งผลไปถึงไฟล์ต้นฉบับเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ